ที่อยู่ด้วยกันอีก
เออ
เหนื่อยแต่แต่เรื่องนี้เหนื่อยแต่สนุกมากเลยครับคือมันได้ทำอะไรที่แบบ ไม่ไม่คิดว่าเราจะได้ทำเร็วๆนี้แต่เรื่องนี้คือเปิดอะไรหลายๆอย่างให้ผมเลยทั้ง ทั้งเรื่องการแสดงทั้งเรื่องอ่ะร้องร้องอาจจะแบบอ่ะร้องก็มีส่วนด้วยได้ลองร้องอะไรที่แบบ ปกติไม่ได้ร้องแบบนี้แต่เต้นเนี่ยตัวดีเลยครับคือถ้าเต้นในเรื่องคือเลิศมากๆแล้วมีหลายเพลงด้วยแล้วก็ กองนี้ทำให้ผมแบบ เหมือน โตขึ้นเยอะเลย อืม
หนูเรียนรู้อะไรจากที่นี่กองนี้บ้าง
เรียนรู้ว่าเราต้องสู้คนได้แล้วครับเพราะว่าเราจะมัวเป็นเด็กน้อยไม่ได้เราต้องโตขึ้นเพราะไม่งั้นเราจะถูกรังแก
จริงๆคือพี่เขาพูดกับอย่างนี้กับหนูจริงเหรอ
ใช่โอ้ยแต่ตั้งแต่แรกเลยครับพี่นิวอ่ะบอกว่าหนีอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่งั้นจะโดนแกล้งนะ ใช่เขาก็เลยสร้างภูมิให้ผม
จริงๆเรามีหวั่นๆไหมคะจะได้มาเจอกับพี่เขาอะไรอย่างเงี้ย energy แรงๆมา
จริงๆหวั่นไหมไม่หวั่นหรอกครับคือเพราะว่าคิดว่าพี่ๆเขาว่าน่ารักอยู่แล้วคือจากที่เคยเจอค่ะเคยเจอถึงแม้ว่าจะไม่กี่ครั้งก็ตามแต่สัมผัสได้ว่าพี่ๆเขาแบบน่ารักจริงๆก็เลยไม่ได้กลัวอะไรแต่แค่ คิดว่าเราจะแบบ จะเข้ากับพี่ๆเขาได้ไหมแล้วเราต้องเล่นเป็นเพื่อนสนิทกันด้วยที่แบบว่าโตมาด้วยกันจริงๆคือ อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าผมจะตามเขาทันไหมครั้งแรกก็กังวลแค่นี้
อืม
ทุกวันนี้ทันยัง
ใช่ผม ก็มีทันบ้างไม่ทันบ้างครับคือคิดว่าผมอะพัฒนาขึ้นเยอะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เรายังไม่ทันอยู่มันอาจจะเปิดโลกไปหน่อย <laughs> สำหรับผม
แต่แม่แม่เขาอาจจะรู้สึกว่าเออตอนนี้หนูสู้เกินไปแล้วลูกอะไรเงี้ย
เอาเกินไปแล้วหรอก
เออตอนเล่นเกมเนี่ยหนูแบบเออสู้แม่หนูเยอะเหมือนกัน
<laughs> ยี่สิบสี่แล้วครับ
คืออะไร
ยี่สิบโตแล
โตเริ่มโตแล
โตโตแล้ว
้ว
้ว
คือโตแล้วหนูสู้สู้แม่หนูเลยเหรอ
ใช่ก็ไม่คือไม่อยากสู้คนอื่นน่ะสู้คนอื่นอาจจะดู
ขอสู้แม่แม่ต้องยอมอยู่แล้ว
ใช่ใช่สู้คนอื่นอาจจะดูไม่น่ารัก
อ่า
เออสู้แม่ไม่ไม่ว่าหรอกครับ
อ๋อ
อืม
แปลว่าจริงๆคือพอหลังจากเล่นเรื่องเนี้ยนุนิวรู้สึกว่าเรามีภูมิคุ้มกันเยอะขึ้น
เยอะขึ้นเยอะเลยครับคือได้เรียนรู้อะไรในโลกใบนี้จากพี่ๆเขาเยอะมากพี่ๆเขามีประสบการณ์อะไรใหม่ๆก็ชอบมาเล่าให้ฟัง
เอ่อมีเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่า
อืม
เห็นภาพที่สุดกับการที่ว่าเออเราดูแบบ ได้จากพี่ๆเขามา
เออ
ไม่มีใครแกล้งนุนิวได้แล้ว
ก็ไม่น่าจะมีนะครับ อืม
แล้วเขาเล่าแล้วเราเชื่อร้อยเลยเหรอ
เชื่อเอาผมมาเชื่อคนง่ายแล้วก็ชอบดูพี่ๆเขาหลอกอยู่ประจำด้วย
จริงเหรออยู่ในกองเขาหลอกหนูประจำเลยเหรอ
แต่บางทีก็ไม่รู้ว่าเรื่องไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นครับแต่ก็เชื่อเชื่อไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เฉลยเองว่าเขาล้อเล่น
แล้วหนูก็เชื่อหมดเลย
ถ้าเขาไม่เฉลยอะหนูก็ยังเชื่ออยู่
ก็เชื่อเชื่อแบบนั้น
มีเรื่องอะไรที่ ที่กว่าเขาจะมาเฉลยแล้วหนูแบบอ้าวจริงเหรอเนี้ย
อืม เรื่องผู้ชายมั้งครับ
เชื่อไปแล้ว
ทำไม
เมาเมาใครใครเป็นคนแก้เรื่องนี้กับหนู
ทำไมลูก
ทั้งคู่เลยเขาชอบเอาประสบการณ์
อ่า
มาเล่าต่อใช่
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เล่าให้ฟังเราให้แบบมันมีแบบนี้ด้วยนะอะไรอย่างนี้บางทีเขาก็ชอบบางทีก็อาจจะมีมาแบบว่า
เออแล้ว เออ
เนี่ยไปเจอคนนู้นคนนี้มาคุยนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยอืม
เขามีบอกไหมว่าเจอพี่ซีแล้วพี่ซีแบบแบบไอ้นี่เขาอะไรเงี้ยจีบเขา
อ๋อ
มีปองเขามีบอกปะ
จีบ ไม่ได้บอกว่าเฮียจีบเขาแต่ว่าบอกว่าเฮียนี่ก็ทรงดีนะ
เอ
อันนี้
เขาพูด
อ
เขาหลอกหรือเขาพูดจริง
เขาพูด เขาพูดจริง
เออ
เออ
เขาพูดจริง
อันนี้คือเราก็เชื่อเลยพูดเรื่องนี้ก็คือเชื่อเลย
เชื่อเลยคือเอ่อพี่ปิงปองกับพี่นิวเป็น guest คอนเสิร์ตซีนุนิวด้วยเพราะฉะนั้นเอ่อช่วงซ้อมคอนที่ซ้อมละครเราก็ได้เจอกันพี่ปิงปองก็บอกโอ้ตาซีนี่ก็
อ่าใช่ใช่
เป็นคนหล่อนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อืม ก็จริงก็หล่ออยู่ อืม
อ่ะอยากพี่อยากรู้ว่าในเรื่องนี้นุนิวได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำบ้างไหม
อะไรใหม่ๆหรอครับคือจะเป็นอืมคือเหมือนเรื่องเนี้ยเป็นการดึงเอา ดึงเอา อะไรที่อยู่ข้างในตัวผมอะที่ปกติไม่ได้เอาออกมาคือเรื่องนี้มันดึงให้ส่วนนั้นนะมันออกมา คือ อย่าง การเต้นท่าที่ ทุกคนไม่เคยเห็นอันนี้ก็จะใหม่แล้วก็เป็นเรื่องการแสดงครับเพราะว่าเล่น comedy feel นี้มันแบบมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยทำมาอย่าง วิ่งกรี๊ดหรือว่า จิกกัด
อ๋อ
วีนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นผมทำแต่เรื่องนี้เห็น
มีติดเอามาใช้ข้างนอก
ครับ
<laughs> แม่อยากรู้ มีติดเอามาใช้ข้างนอกไหมคะลูก
วีนอาจจะไม่มีครับแต่ว่าวิ่งกรีดอาจจะมีบ้าง
เออ
มันเหตุการณ์อะไรที่อยู่ๆจะวิ่งหนีเธอลูก
กรีด ก็เล่นๆครับอยู่เฉยๆก็อยากจะกรีดออกมาก็กรีดเลย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
โอเคเรางานปกติเนาะ
ชอบกรีด
ปกติ
บอกว่าไม่ไม่หรอปกติเหรอ
เออไม่เคย
อยู่ๆก็คือแบบวิ่ง
ก็กรีดออกมาเลย
เออ
อ๋อแล้วส่วนใหญ่จะจะอยู่กับใคร
เหมือน เหมือนเรากล้าที่จะแสดงออกมากขึ้น
อ่า
ปกติอาจจะดูนิ่มๆเรียบร้อยแต่ตอนนี้เราพอผ่านเรื่องนี้ปุ๊บแล้วเราเริ่ม เริ่มมั่นขึ้นครับ <laughs> มั่นใจ
เออ
เริ่มมั่นใจ
ใคร
เออ
ในตัวเองมากขึ้น
ใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ย
ใครเครียดที่สุดครับ
เออใครเครียดที่สุดกับการที่หนูมาเล่นเรื่องเนี้ยอยู่ในกองเนี่ย พี่พี่เลี้ยงพี่ออฟหรือพี่ตี
เออน่าจะเป็นพี่ออฟครับ คือ อ๋อ <laughs> คือ
ตบมือแล้วตบมือแล้วมีเรื่อง
เดี๋ยวมันไม่
คือเฮียไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเฮียอยู่กับผมก็รู้หมดแล้วว่าผมเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงอย่างเงี้ยแต่แบบในเรื่องอ่ะมันมีซีนเต้น
เออ เออ เออเออเออ
มีซีนเต้นหลายซีนมากคือบางซีนผมก็อาจจะยังกักไว้อยู่ช่วงช่วงแรกเงี้ยแบบอุ้ยเขินอ่ะไม่เอาเขินมันสุดเกินไปหน่อยแต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยปุ๊บเราเริ่มพัฒนาเรา
อ่า
up skill up ความมั่นใจขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งเราเต้นแล้วเรา ใส่สุดเลยครับจนพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเนี่ยดูอยู่หน้าเซตพี่เลี้ยงทักไปบอกพี่ออฟพี่ออฟทำไงดีอะนิวเต้นแรงมากเลยไม่เก็บเลย
มันชอบมันชอบมันชอบ
แสดงว่าเลี้ยงเลี้ยงก็ตกใจ
จริงพี่เลี้ยงก็ตกใจครับเพราะว่าผมแบบไหนๆมันก็ขนาดนี้แล้ว ซีนเต้นซีนสุดท้ายของเรื่องแล้วเอาไปให้สุดเลยละกัน
แล้วพี่ออฟตอบกลับมาว่าอะไร
พี่ออฟก็ทำเต็มที่เลยลูก
อ๋อ
<laughs> จะทำอะไรทำเลย
เออแล้วแล้วถามพี่เลี้ยงไหม
spoil สุด
spoil
พี่ถามพี่เลี้ยงไหมว่าทำไมถึงตกใจ
ก็เต้นแรง แรงมากไหม
แรงมากไหม
ๆแรงมาก แรงมากไป
ก็บอกไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
เบา
แล้วเอาไปให้สุดแล้ว
แล้ว เอาไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทันแล้วก็เป็น
แปลว่าในในเรื่องนี้เราจะได้เห็นนิวในแบบอีกแบบหนึ่งเลย
แบบใหม่แบบสับ
อืม เมื่อกี้ตอนที่ดู trailer ครับมีบางมีบางแว็บออกมาที่แบบเต้นท่าแบบ เมื่อกี้ที่ออกมาปุ๊บแฟนคลับทุกคนแบบรอบๆกรี๊ดกันดังเลยคือ ผมก็เห็นท่าว่าโอ้เราเต้นไปขนาดนี้เลยเหรอ ใช่มันขนาดนั้นเลยครับ
คือตอนเต้นเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเต้นแรง
คือ คือตอนคือตอนที่เต้นน่ะก็คิดว่าตัวเองเต้นแรงแล้วครับแต่ว่าคนที่ไม่ยอมคือพี่เติ้ล
อ่
อ๋
บอกว่านุ
า
อ
นิวไปได้อีก ไปได้อีกขอแซ่บกว่านี้
เรียก
หนูหนูเอาเบอร์พี่พี่เติ้ลให้พี่ออฟยังเผื่อว่าพอหนังฉายแล้วพี่ออฟอาจจะมีการอยากอยากโทร
อ๋อ
พูด
คุยกับพี่เติ้ลเป็นการพิเศษ
ผมว่าน่าจะคุยกันไปแล้วแหละ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งซูชิอร่อยไหมคะลูก
อ่ะอุ๊ยวนมาได้ยังไงเนี่ย
ก็อีกเรื่องหนึ่งไงพี่ต้องพักให้เบรก
ไปเลยฉีกไปเลยซูชิอร่อยมากเลย
เออทำไมถึงแบบอยากไปกินปลาล่ะลูก
อ๋อก็วันนั้น วันนั้นเจอกันพอดีแล้วก็เหมือนไม่ได้เจอกันหลายวันก็
หลายวันคือกี่วัน
เอออ๋อก็
วัน
เอาใหม่ให้พูดใหม่
เฮียมีไปต่างประเทศช่วงนึงไงแบบเป็นอาทิตย์เลยแล้วเราก็กลับมาเจอกันแล้วก็ไปจีนด้วยกันแล้วเฮียก็อยู่ด้วยกันแป๊บเดียวแล้วก็บินกลับมาแล้วเงี้ยไม่ได้เจอก็เลยวันนั้นก็อยู่ด้วยกันพอดีแล้วก็หิวด้วยก็เลยชวนไปกินซูชิ
อาทิตย์
เออมันมีคำถามจากทางบ้านถามว่า
ครับ
คุณพึกไปทำไม
คุณ
คุณพึกไปจีนทำไม
จริงมีไปทำไม
อ๋อ ก็ไป <laughs> เรามีงานด้วยกันที่นู่น
อ๋อ
อืมใช
เออเพราะหลาย่คนถามว่าเอ๊ะคือมีผู้จัดการต้องหนุ่มต้องมีผู้จัดการแล้วต้องมีผู้จัดการส่วนตัวอีกหรออะไรอย่างเงี้
เออ
เรามีงานด้วยกันใช่แล้วเฮียก็ต้องรีบกลับมาทำธุระที่นี่ต่อ
ย อ๋อ
ใช่ก็เลยกลับมาก่อน
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้คือทั้งสองคนบิน
ครับ
ต่างประเทศหมด
อ๋อบินก็มีบิน หลังจากนี้ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะเริ่มบินฉ่ำอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเริ่มไปแฟนมีตข้ามฟ้าแล้ว
อืม อ่า
อ่า
ตื่นเต้นมากผมแบบ ผมอยากไปแฟนมีตข้ามฟ้ามากเพราะเราแล้วผมอยากไปกันหกคนเลย
เออ
เพราะว่า แบบอยู่ปกติก็อยู่กับเฮียสองคนมาตลอดเลยอยากมีไปกับเพื่อนด้วยกันนะแบบหกคนอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกเราก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันบ้าง
หลายประเทศไหมครับที่เราจะบินไป
น่าจะมีหลายที่อยู่นะครับแล้วก็เหมือนที่ตอนนี้ confirm แล้วเป็นที่ญี่ปุ่นครับแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปที่เดียวในญี่ปุ่นด้วยอาจจะไปสักสองที่ในญี่ปุ่นด้วย
ญี่ปุ่น
อืม
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนแล้ว
ก็ปกติแฟนมีตเหมือนทุกครั้งที่ไปอ่ะ เตรียมแค่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เตรียมไปแค่โชว์
อืม
แบบเล็กๆน้อยๆอาจจะร้องเพลงให้ฟังอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่แล้วคือไปเจอแฟนๆไปได้แบบไป ทักทายทุกคนไปเออไปใกล้ชิดกับทุกคนอย่างเงี้ยแล้วแค่นั้นมันก็มีความสุขแล้วเพราะแฟนมีตแบบมีร้องเพลงมีเล่นเกมอะไรเงี้ยเหมือนเราไปสนุกด้วยกันเฉยๆครับ
ใกล้ชิดเนาะ
ครั้งนี้ก็ไปหกคนใช่ไหมคะ
อยากไปหกคนให้ได้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะไปได้ครับ
ตอนนี้คร่าวๆกี่ประเทศ
โอ้ยยังไม่แน่ใจเลยครับยังไม่รู้เลย
อ่าจริงๆหนูรู้แล้วแหละหนู
แต่ก็เตรียม
ก็จะ
กล้าบอกมา
ยังอ๋อยังยัง
หนูหนู
ยังไม่รู้จริงๆ
หนูนิวคือคนที่เคยผ่านห้องดำไหม
ห้องดำผมยอมหรอ
รู้จักเขา
เออห้องดำของพี่ออฟหนูเคยไหม
รู้จักเขานำไหมลูก
ห้องดำ ไม่ค่อยอ่ะผมเป็นเด็กด
อ่ะ
เอ
โอ้
ี
อ
ใครเข้าบ่อยสุดคะถามว่าเฮียก็มี
เออเฮียก็มี คือปกติใครเข้าบ้านผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าแต่เฮีย แต่ผมมันไม่ได้เข้านะ
เออเออ
ผมไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนี่ <laughs> ผมว่าต้องเป็นเด็กดีตั้งใจทำงานจะตายไม่ดื้อไม่ซนด้วยใช่
เออ ไอ้ที่หนูแบบทุกวันนี้ที่พี่ออฟเออเอาเลยลูกเอาเลยลูกก็คือ
ยังยังเนาะยัง
เออ
มาเอาไม่ครับไม่ไม่เข้าห้องดำเฮีย
เออ
สนับสนุนในทุกฝีก้าวของผมอยู่แล้ว
เออ
อยากทำอะไรทำเลยไม่ห้ามด้วยมีแต่จะสนับสนุนครับ
เหมือน แบบเหมือนช่วงหลังๆนี่คือพอนุนิวอยากทำอะไรพี่ออฟก็คือ
ใช่
เออ
ก็เหมือนผมก็ทำงานมาสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยพี่ออฟก็แบบไม่ห้ามแล้วครับอยากจะเป็นแบบไหนก็เป็นเลย
เออ ตอนนี้ระหว่างพี่ออฟกับพี่ซีใครห้ามมากกว่ากันเวลาหนูจะทำอะไรที่มันแบบ
ทำอะไรก็ทำเลย เอ่อ แรกๆ จะเป็นพี่ออฟแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นเฮียมากกว่า
เออ ไม่จะเป็นเฮีย
เพราะบางทีเพราะบางทีมันแซ่บเกิน
เออ
ครับแต่ไม่แต่เฮียก็ไม่ได้ห้ามหรอกเฮียก็ชอบครับแต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจจะมีแบบ
ดูดูเนาะ
นิดไม่ดุหรอกครับอาจจะแบบอ๋อเยอะนะเนี่ยอะไรอย่างนี้
ดูไหมดูไหม เออสกิดสกิด
เพราะตอนนี้กลายเป็นหนูดูแทนค่ะ หนูดูเฮียแทนเออ
<laughs> ผมไม่ดู นิดนึง
อ่ะก็รอดูฝากวันที่สิบหน่อยค่ะ
ครับก็ฝาก
นี่
นี่ สิบธันวานี้ในโรงภาพยนตร์ดีว่าราวีนะครับ ไปดูพร้อมกันเลยสิบธันวานี้อีกไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วรับรองว่าสนุก ขำกระจายโรงแน่นอน
กระจาย
อืมขำลั่นโรง
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะพี่นิวขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ